ขุนโจรนามกระเดื่องปี สองพันห้าร้อย ที่ตำรวจเป็นร้อยก็ยังปราบไม่ได้ จอมพลป.ยังถูกโจรหลอก ข่าวโด่งดังทั่วประเทศในเวลานั้น เกิดในช่วงกลางดึกของคืนวันที่ สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ได้เกิดเหตุปล้นขึ้น ที่บ้านของนางเสียมเง็กแซ่โซ เลขที่ สี่ หมู่ ห้า บางแค อำเภอภาษีเจริญจังหวัดธนบุรี กลุ่มโจรได้ยิงปืนขึ้นฟ้าห้านัดเป็นการเบิกฤกษ์โจรก่อนเข้าปล้น แล้วก็รัวปืนออกไปอีกห้านัด ดับนางเสียมเง็กเจ้าของบ้านซึ่งเป็นเจ้าทรัพย์ พลทหารประสานกลิ่นบัว แห่งกรมทหารราบที่ สิบเอ็ด ซึ่งนางเสียมเง็กได้ไหว้วานให้มานอนเป็นเพื่อนที่บ้าน ทันทีที่ได้ยินเสียงปืน พลทหารประสานก็เปิดมุ้งออกมาดู ก็เลยถูกยิงดับตายทันทีคามุ้ง ส่วนนายประดิษฐ์กลิ่นบัว น้องชายของพลทหารประสานนอนตัวสั่นอยู่ในมุ้ง โดนกระสุนปืนได้รับบาดเจ็บสาหัส เมื่อพวกโจรเก็บกวาดทรัพย์สินไปจนหมดแล้ว ก่อนที่พวกโจรมันจะไป พวกมันก็ยิงปืนออกไปอีกห้านัด ก่อนล่าถอยออกไป เป็นการอำลาวิญญาณเจ้าทรัพย์ที่นอนตายอย่างน่าอนาถ พอเหตุการณ์สงบลง ตำรวจมาตรวจสอบที่เกิดเหตุ ก็พบปลอกกระสุนปืนยาวบาเรตต้าชนิดเดียวกับที่ตำรวจใช้ ตกอยู่เกลื่อนพื้นในที่เกิดเหตุ ประกอบกับสืบพบพฤติกรรมของโจรที่ยิงปืนอย่างโหดเหี้ยมครั้งละห้านัด เจ้าหน้าที่จึงลงความเห็นได้ทันทีว่า โจรรายนี้จะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากเสือจำเรียงปางมณี ซึ่งเข้าปล้นแบบนี้มาหลายครั้งแล้ว อย่าว่าแต่ตำรวจจะรู้ว่าเป็นฝีมือของใคร ชาวบ้านที่อยู่ในย่านที่เสือจำเรียงเข้าปล้น ต่างก็รู้กันดีว่า การกระทำเช่นนี้ต้องเป็นเสือจำเรียงแน่ และเคยท้าทายกฎหมาย ด้วยการประกาศชื่อหลังการปล้นมาหลายครั้งแล้ว ชาวบ้านรู้จักเขาในชื่อเสือเรียง ในรุ่งขึ้น หนังสือพิมพ์พากันพาดหัวข่าว การปล้นบ้านนางเสียมเง็กที่บางแคอำเภอภาษีเจริญจังหวัดธนบุรีอย่างเอิกเกริก และให้ฉายาเสือเรียงอย่างพร้อมเพรียงกันว่าขุนโจรห้านัด แม้เสือเรียงจะปล้นมาหลายครั้งแล้ว จนชื่อเสียงโด่งดังในหมู่ชาวบ้าน แต่ตำรวจก็ไม่ได้สนใจที่จะปราบปราม แต่พอหนังสือพิมพ์หลายสำนักพากันประโคมข่าวครึกโครม และยังลงข่าวติดต่อกันอีกหลายวัน เลยทำให้ตำรวจเองนั่งไม่ติด จำเป็นต้องจับเสือเรียงให้ได้ โดยเฉพาะจอมอัศวิน พลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์อธิบดีกรมตำรวจ ผู้ให้คำขวัญลูกน้องไว้ว่า ไม่มีอะไรภายใต้ดวงอาทิตย์ที่ตำรวจไทยทำไม่ได้ รู้สึกว่าตำรวจจะถูกโจรสบประมาทมากเกินไป จึงสั่งการให้ตำรวจสี่สถานีที่อยู่ใกล้ที่เกิดเหตุร่วมกันรับผิดชอบจับขุนโจรห้านัดจำเรียงปางมณีให้ได้ ไม่ว่าจะจับเป็นหรือจับตายยังไงก็ต้องจับให้ได้ก่อนจะออกปล้นที่อื่นให้ชาวบ้านร้านตลาดได้รับความเดือดร้อน ทันทีที่มีคำสั่งออกมาตำรวจสน.บางขุนเทียนสน.ท่าข้ามสน.หลักสองและสน.ภาษีเจริญได้ส่งสายสืบออกแก่รอยหาขุนโจรห้านัดทันทีทุกแห่งที่สงสัยว่าจะเป็นที่หลบซ่อนโดยเฉพาะบ้านพ่อแม่ของเสือเรียงที่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี แต่เมื่อเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบก็ไม่เจอตัวเสือเรียงแม้แต่เงา จนกระทั่งสองสัปดาห์ผ่านไปสายสืบจึงได้เบาะแสว่าเสือเรียงได้หลบไปซ่อนตัวอยู่ที่กระท่อมกลางสวนเลขที่ห้าตำบลหัวกระบืออำเภอบางขุนเทียนจังหวัดธนบุรีซึ่งเป็นบ้านของนายเชื้อและนางผูกลือเฉยญาติที่เสือเรียงเคยอาศัยอยู่ด้วยในวัยเด็ก ความโหดเหี้ยมและความแม่นยำในการใช้ปืนเป็นกิตติศัพท์ของเสือเรียงที่ตำรวจขยาดไม่อยากจะยุ่งด้วยแต่เมื่ออธิบดีกรมตำรวจบัญชามาเช่นนี้ก็จำใจต้องทำตามหน้าที่ต้องบอกกล่าวกันทั้งสี่สถานีที่ได้รับมอบหมายให้มารับผิดชอบร่วมกัน การจับเสือเรียงครั้งนี้จึงมีตำรวจยกกันไปกว่าหนึ่งร้อยคนโอบล้อมตั้งแต่กลางดึกรอจนรุ่งสว่างจึงคืบคลานเข้าไป สิบตำรวจเอกปลอดจันงามมือปราบวัยสี่สิบสองปีของสน.บางขุนเทียนเจ้าของท้องที่นำหน้ากลุ่มตำรวจเข้าไปจนเห็นตัวเสือเรียงและเสือสิริสงวนพันธ์ซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องที่ร่วมปล้นมาด้วยกันห่างออกไปประมาณสิบเมตรเท่านั้นในขณะที่เสือเรียงและเสือสิริกำลังจะออกเดินทางเพื่อย้ายที่ซ่อน สิบตำรวจเอกปลอดจึงจ้องรีวอลเวอร์คู่มือเล็งศูนย์พร้อมกับร้องสั่งให้สองเสือวางอาวุธซะแต่ทันใดนั้นบาเรตต้าที่สะพายอยู่บนบ่าของเสือเรียงก็ถูกตวัดเข้ามืออย่างรวดเร็วและรัวออกมาห้านัด ทำให้วิญญาณของสิบตำรวจเอกมือปราบออกจากร่างทันที จากนั้นตำรวจที่ตามมาก็สาดกระสุนเข้าใส่จุดนั้นหูดับตับไหม้ซึ่งก็มีเสียงปืนยิงตอบโต้มาเป็นระยะ ร้อยตำรวจเอกวุฒิจำปีรัตน์สารวัตรสน.ท่าข้ามคลานเข้าไปด้านหลังของขุนโจรด้วยความระมัดระวังก้มหัวติดดินเพราะกลัวจะโดนกระสุนปืนของตำรวจด้วยกันเองจนกระทั่งเห็นเงาตะคุ่มของขุนโจรที่กำลังพุ่งความสนใจยิงสู้กับตำรวจอยู่สารวัตรวุฒิจึงเล็งปืนคู่มือเข้าสู่เป้าหมาย แต่ยังไม่ทันจะลั่นไกสัญชาตญาณโจรทำให้เสือเรียงตวัดบาเรต้ารัวมาทางด้านหลังสารวัตรมือปราบร้องโอดโอยหงายผลึงลงกับพื้นกระสุนนัดหนึ่งเจาะต้นแขนขวาจนกระดูกหักชอนไปทะลุปอดและตุงอยู่ที่เยื่อหุ้มหัวใจ ลูกน้องต้องช่วยกันลากร่างออกไปหามส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วน ตำรวจทั้งร้อยไม่กล้าผลีผลามบุกเข้าไป รอจนสว่างจึงเข้าเคลียร์พื้นที่ แต่ปรากฏว่าพบแต่รอยเลือดเป็นทางไปจนถึงคลองหัวกระบือ ส่วนตัวเสือเรียงและสมุน ล่องหนฝ่าวล้อมของตำรวจทั้งร้อยไปได้ยังกับปีศาจ การยกกำลังตำรวจเป็นร้อยไปปราบโจรแค่สองคน ทั้งยังกลับถูกโจรปราบ ทำให้เจ้าหน้าที่บาดเจ็บกลับมาหลายนาย ทำให้เก้าอี้ผู้บังคับการตำรวจนครบาลธนบุรีของพันตำรวจเอกโพธิ์อำไพวิทย์ร้อนเป็นไฟขึ้นมาทันที จึงเร่งระดมมือปราบระลอกใหม่ ออกล่าขุนโจรห้านัดให้ได้ เมื่อสายสืบได้เบาะแสมาว่า เสือเรียงหลบซ่อนอยู่ที่ใด กองทัพตำรวจพร้อมอาวุธครบมือ ก็จะยกไปล้อมเช่นนี้ทุกครั้ง และใช้ยุทธวิธีต่างๆ ไม่ว่าจะล้อมไว้ให้อดข้าว ไม่ให้ออกจากพื้นที่ เพราะการบุกเข้าไปถึงตัวโจร ทำให้ตำรวจต้องเสียชีวิตคนแล้วคนเล่า ขนาดพลบุญปลูกมงคล จากสน.ท่าข้าม ย่องเข้าไปพบเสือเรียง นอนคว่ำเหยียดยาวอยู่ใต้ต้นโพ ริมหนองน้ำที่บางหว้า ห่างไปประมาณ สิบห้า เมตรเท่านั้น แค่เหยียบใบไม้แห้งดังแกรกเดียว บาเรตต้าที่นอนกอดอยู่ ยังตวัดมายิงแสกหน้าพอดี สิบตำรวจเอกเจียมพุ่มพวงแห่งสน.เดียวกัน อ้อมเข้าไปด้านหลัง ห่างไปราว ยี่สิบ เมตร เสือเรียงรู้ตัวเอี้ยวคอหันมายิงด้วยปืน เก้ามิลลิเมตรเข้าที่หัวเช่นกัน สิบตำรวจเอกสว่าง อนันต์สุคน เห็นเพื่อนถูกยิงไปต่อหน้า จึงยกบาเรตต้าขึ้นจะยิง แต่ก็ช้าไป ขุนโจรกราดบาเรตต้าไปรอบทิศทาง ถูกสิบตำรวจเอกสว่าง หงายหลังไปกองกับพื้น ขุนโจรกระโจนออกจากที่กำบัง และคว้าเอาบาเรตต้าในมือของสิบตำรวจเอกสว่างไปด้วย ร้อยตำรวจตรีมนูนพฤทธิ์ซึ่งหมกตัวเงียบอยู่ในป่าริมหนองน้ำ เห็นขุนโจรถือบาเรตต้าและสะพายไว้บนบ่าอีกกระบอก ทั้งยังมีปืนพกขนาด เก้ามิลลิเมตรเหน็บอยู่ที่เอวด้วย เฉียดเข้ามาใกล้ที่นายตำรวจหนุ่มซุ่มอยู่ จึงเหนี่ยวไกปืนจนหมดลูกโม่หกนัด แต่ก็ไม่ระคายผิวขุนโจร ขุนโจรคงเดินจากไปอย่างไม่สนใจใยดี นายตำรวจหนุ่มให้สัมภาษณ์หนังสือพิมพ์ว่า ขณะที่พาสิบตำรวจเอกสว่างไปส่งโรงพยาบาล กระสุนผมหมดก็เลยต้องกระโจนลงน้ำ ดำหนีแทบขาดใจ ร้อยตำรวจโทพินิจโชติวงศ์แห่งสน.บางขุนเทียน ซึ่งเผชิญหน้าขุนโจรในระยะประมาณ สามสิบ เมตร ให้สัมภาษณ์หนังสือพิมพ์เหมือนกันว่า มันเดินออกไปในที่โล่ง พวกเราระดมยิงเท่าไหร่มันก็ไม่โต้ตอบ แถมยังตะโกนว่า ยิงมาเลย ไม่รู้ว่าลูกปืนของเราเป็นอะไรจึงไม่เจาะเข้าร่างมัน ที่หนักไปกว่านั้นก็คือหลวงพ่อเตคงทองแห่งวัดสามงามนครปฐม เกจิอาจารย์ที่กำลังดังสุดๆในขณะนั้น ให้สัมภาษณ์หนังสือพิมพ์จนพาดหัวกันเอิกกระเริกว่า หลวงพ่อเตเผย เสือเรียงหายตัวได้ ข่าวที่ประโคมกันว่าเสือเรียงมีปาฏิหาริย์เช่นนี้ยิ่งทำให้ตำรวจเสียขวัญจนไม่อยากจะไปปราบ จอมพลป.พิบูลสงครามนายกรัฐมนตรีผู้ผ่านศึกสงครามและปราบปรามกบฏอย่างโชคโชนมาแล้วให้ความสนใจกับเรื่องนี้อย่างมากเรียกพันตำรวจโทเจริญบุญยประพูดรองผู้บังคับการนครบาลธนบุรีซึ่งรับมอบหมายให้เป็นผู้อำนวยการปราบปรามขุนโจรห้านัดเข้ารายงานและให้ความเห็นว่าการยกตำรวจเป็นร้อยไปปราบโจรแบบนี้ไม่น่าจะได้ผล จึงสั่งให้พลตำรวจเอกเผ่าใช้วิธีเจรจาให้มอบตัวจะดีกว่า แผนของนายกรัฐมนตรีนี้ทำให้มีตำรวจไปพบนายอุ่มปังมณีพ่อของเสือเรียงโดยจะรับไปพบกับพลตำรวจเอกเผ่าแต่นายอุ่มส่งนางทิมแม่ของเสือเรียงไปแทนแต่กลับไม่ได้พบพลตำรวจเอกเผ่าซึ่งติดราชการได้พบแต่พลตำรวจตรีจำเนียรวาสนสมสิทธิ์ ซึ่งนายอุ่มได้เปิดเผยกับนักข่าวว่าพลตำรวจเอกเผ่าจะให้เสือเรียงรับใช้ใกล้ชิดอย่างที่มีเสือร้ายบางคนเข้ารับราชการจนได้เป็นนายตำรวจมือปราบไปหลายคนแล้ว เขาบอกว่าท่านเผ่าจะเอาเป็นมือปืนประจำตัวผมก็ลองให้เมียไปพบแต่กลับไม่ได้พบกับพลตำรวจเอกเผ่าเลยไม่แน่ใจว่าจริงหรือเปล่า ส่วนนางทิมบอกว่ารับปากกับพลตำรวจตรีจำเนียรแล้วว่าจะไปเจรจากับลูกชายแต่อย่างไรก็แล้วแต่ตัวเขาเองเราเป็นเพียงพ่อแม่ถ้าเห็นดีก็สนับสนุนถ้าไม่ดีก็ห้ามไว้นางทิมบอก หลังจากนั้นไม่นานพลตำรวจตรีเยื้อนประภาวัฒน์รองผู้บัญชาการสอบสวนกลางหัวหน้าศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมกรมตำรวจพร้อมด้วยตำรวจอีกหลายคนต้องไปนั่งตบยุงอยู่ที่บางบัวทองตั้งแต่หัวค่ำจนสว่างของคืนวันที่สามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อย เมื่อเสือเรียงติดต่อว่าจะมอบตัวแต่ก็ไม่พบร่องรอยของเสือเรียงแม้แต่น้อย วันที่สิบหกกุมภาพันธ์พันตำรวจเอกโพธิ์อำไพวิทย์ไปลอยเรืออยู่ที่คลองบางไผ่หน้าวัดโมลีบางบัวทองในตอนบ่ายซึ่งก็เลยเวลานัดไปหลายชั่วโมงก็ยังไม่เห็นเสือเรียงโผล่หน้ามาให้เห็นทางตำรวจก็เลยตาสว่างทันทีว่าถูกเสือเรียงหลอกเข้าอย่างจัง เสือเรียงยอมรับข้อเสนอของตำรวจให้มอบตัวหลอกให้ตำรวจตายใจเลิกการปิดล้อมซึ่งทำให้เขาใช้โอกาสนี้หนีออกจากวงล้อมของตำรวจไปได้ ตำรวจควานหาข่าวอยู่นานจนสืบทราบมาว่าเสือเรียงไปซ่องสุมกำลังแถวพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ ขณะที่ตำรวจไปตามหาเสือเรียงแถวพระประแดงขุนโจรห้านัดก็ย้อนกลับมาที่บางแม่นางอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีถิ่นเดิมของพ่อแม่ การย้อนกลับมาครั้งนี้ของเสือเรียงเพื่อชำระแค้นนายกลิ่นงามแชล่มพี่เมียที่ไม่ยอมแบ่งมรดกให้นางคล้อยภรรยาของขุนโจร ศึกครั้งนี้นายกลิ่นรู้ตัวก่อนเลยเตรียมรับมือเต็มที่ทำให้เสือเรียงถูกยิงบาดเจ็บและลูกน้องคนหนึ่งถูกยิงตายคาที่คาลานบ้านของนายกลิ่นขุนโจรหลบไปซ่อนตัวรักษาแผลอยู่ที่ตำบลศาลาธรรมศพตลิ่งชัน ความจริงเสือเรียงเคยก่ออาชญากรรมมาตั้งแต่วัยรุ่นแล้วตอนนั้นพ่อแม่ได้ย้ายจากบางเชือกหนังอำเภอตลิ่งชันบ้านเกิดของเขาไปอยู่ที่บางแม่นางอำเภอบางใหญ่นนทบุรีแต่จำเรียงไม่ได้ย้ายไปด้วยต้องไปช่วยนายจิ๋วลือเฉยซึ่งเป็นญาติกันทำงานรวมทั้งเลี้ยงวัวเลี้ยงควายตั้งแต่อายุสิบห้าปี จนเป็นหนุ่มก็เกิดความรักกับสาวลูกกำพร้าที่อาศัยอยู่กับยายพอยายรู้ว่าคนที่มาติดพันหลานเป็นแค่เด็กเลี้ยงควายคนเป็นยายก็กีดกันทุกหนทางห้ามไม่ให้หลานสาวติดต่อด้วยและด่าว่าประนามต่างๆนานา ยิ่งเมื่อรู้ว่าหลานสาวปันใจแอบไปหาแอบไปพบยายก็ตามไปด่าว่าอย่างหนักจนจำเรียงระงับอารมณ์ไม่ไหวโดดคว้าปืนยิงยายของสาวคนรักตายคาที่ ทำให้จำเรียงปางมณีถูกตัดสินจำคุกในวัย ยี่สิบสาม ปีฐานฆ่าคนตายถึง ยี่สิบ ปีแต่ถูกจองจำเพียง เจ็ด ปีกว่าๆเท่านั้นก็พ้นโทษออกมาไปอยู่กับพ่อแม่ที่บางแม่นางทำมาหากินอย่างขยันขันแข็งจนมีฐานะ มีเมียสองคนและมีลูกถึงแปดคน การที่ต้องหาเลี้ยงเมียสองคนลูกแปดคนทำให้ฐานะจำเรียงฝืดเคืองจึงหารายได้พิเศษด้วยการต้มเหล้าเถื่อนขายและเป็นธุรกิจที่ทำรายได้ให้ไม่เลวแม้จะมีตำรวจแวะเวียนมาชิมฟรีกันบ่อยก็ตาม แต่มีพลตำรวจสองพี่น้องของสผอ.บางใหญ่ซึ่งสรศิลป์ไม่กินกันมาก่อน แวะมาชิมฟรีเสร็จก็จับด้วยทำให้จำเรียงต้องขึ้นโรงพักเสียค่าปรับเป็นประจำทั้งตำรวจสองพี่น้องก็จองล้างจองผลาญบ่อยขึ้นจนจำเรียงเสียค่าปรับไม่ไหวแม้จะยอมยกมือไหว้ขอความกรุณาแล้วก็ยังไม่ยอมเลิก ทางออกของจำเรียงในเรื่องนี้ก็คือตัดสินใจจับปืนอีกครั้งดักซุ่มยิงตำรวจคู่อริ แต่ทว่ากลับพลาดตำรวจคนที่จำเรียงยิงอาการปังตายกลับเป็นตำรวจคนข้างบ้านที่รักใคร่กันดีจำเรียงอุ้มเหยื่อที่ยิงผิดตัวมาส่งให้ญาติช่วยพาส่งโรงพยาบาลแล้วก็ล่องหนออกจากบางแม่นางมาหลบอยู่ที่บ้านญาติในเขตบางขุนเทียน เมื่อรายได้เลี้ยงตัวในช่วงนี้ไม่มีจำเรียงจึงร่วมกับสิริสงวนพันธ์ญาติผู้น้องออกลักเล็กขโมยน้อยเพื่อเลี้ยงชีพและเข้าปล้นนางเสียมเง็กแซ่โซจนเป็นข่าวดังก็เพื่อชำระแค้นที่นางเสียมเง็กโกงไม่ยอมให้ไถ่คืนโฉนดที่ดินที่เป็นมรดกตกทอดมา การติดตามไล่ล่าขุนโจรห้านัดของกองทัพตำรวจหลังจากปล้นนางเสียมเง็กเป็นเวลาถึงห้าเดือนกว่าสังเวยชีวิตมือปราบไปหลายคนก็ยังไม่สามารถพิชิตขุนโจรได้คงจับตายได้แต่เสือสิริสงวนพันธ์ซึ่งภายหลังได้แยกตัวออกจากเสือเรียงหนีไปตามลำพัง วันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อย ร้อยตำรวจเอกวรดีเถลิงสุขผู้บังคับกองสถานีตำรวจภูธรอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการได้รับรายงานว่ามีผู้พบคนแปลกหน้าแถวบางพลีใหญ่สะพายปืนยาวและพกปืนสั้นที่เอวไปพักที่บ้านหลังหนึ่งริมคลองสำโรงแต่ได้ออกจากบ้านนั้นไปแล้วจึงได้ส่งสายสืบไปหาข่าวก็ได้ความว่าบ้านหลังนั้นเป็นบ้านอาจารย์ชล่อมหรือนายชล่อมกลัดบุปผา อาจารย์สักยันต์อยู่ยงคงกระพันมีลูกศิษย์ลูกหามากมายมีคนเข้าออกเป็นประจำทั้งยังเป็นแหล่งมั่วสุมเล่นการพนัน เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงพากันไปล้อมไว้ในกลางดึก ตำรวจเข้าล้อมบ้านหลังนั้นไว้ทั้งคืนรอจะบุกเข้าไปตอนสว่าง ตลอดคืนมีแสงไฟจุดอยู่ในบ้านและมีเสียงคนพูดจากันตลอดจนตีห้าเศษตำรวจจึงคืบคลานเข้าไปใกล้ทันทีที่มีเสียงหมาเห่าตะเกียงในบ้านก็ดับลงตำรวจจึงจู่โจมเข้าไปทันที พบอาจารย์ชะล่อมนั่งอยู่กับคนสองคนบอกว่าเป็นลูกศิษย์แต่ตำรวจเห็นว่าตอนไฟดับนั้นมีอีกคนหนึ่งโดดลงเรือพายหนีไปจึงตะโกนให้หยุดแต่ชายคนนั้นกลับจ้ำเรือหนี พลพุ่มทิมเจริญวิ่งตามไปก็ถูกคนร้ายที่พายเรือหนียิงสกัดมาเป็นระยะจึงกระโดดเข้ายึดคันนาเป็นที่กำบังยิงตอบโต้ไปด้วยปืนเล็กยาวรุ่นโบราณ คนร้ายได้โดดจากเรือขึ้นฝั่งห่างกันประมาณยี่สิบวายึดคันนาเป็นที่กำบังเช่นกันและตอบโต้มาด้วยปืนรัวเป็นชุด พลพุ่มพยายามยิงอย่างประหยัดเพราะทางสถานีจ่ายลูกปืนมาให้เพียงสิบนัดเท่านั้น มีช่วงหนึ่งเสียงปืนของคนร้ายชะงักลงพลพุ่มจึงชะเง้อขึ้นมองเห็นหัวคนร้ายโผล่พ้นคันนาขึ้นมาทำท่าเหมือนกำลังบรรจุลูกปืนใหม่พลพุ่มจึงเล็งปืนเล็กยาวโบราณออกไปแล้วเหนี่ยวไกไปทันทีหนึ่งนัดจากนั้นก็รีบก้มหัวแอบคันนาเพราะคิดว่าคนร้ายต้องตอบโต้กลับมาอีกแน่ แต่ทว่าเสียงปืนจากคนร้ายเงียบหายไปจนน่าสงสัยพลพุ่มจึงค่อยๆชะเง้อขึ้นดูก็ไม่เห็นคนร้ายที่บังคันนาอยู่จึงตัดสินใจเล็งปืนแล้วย่างสามขุมเข้าไป ก็เห็นว่าคนร้ายนอนนิ่งมีแผลถูกยิงที่ท้ายทอยทะลุเบ้าตาสิ้นใจไปแล้ว พลพุ่มก้มมองดูหน้าแต่ก็ไม่รู้จักคนแปลกหน้าคนนี้ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนจนกระทั่งร้อยตำรวจเอกวรดีวิ่งเข้ามาพลิกดูหน้าคนร้ายให้ชัดแล้วร้องอุทานออกมาว่า เสือเรียงขุนโจรห้านัด พลพุ่มเข่าอ่อนทันทีหลังจากพิชิตเสือเรียงได้พลพุ่มบอกนักข่าวภายหลังว่าถ้ารู้ว่าเป็นเสือเรียงผมก็ไม่กล้าวิ่งตามไปยิงแล้วทั้งฝีมือทั้งปืนผมสู้เขาไม่ได้เลย พลพุ่มเป็นตำรวจมาสิบเจ็ดปีมีชีวิตที่เรียบง่ายอบอุ่นอยู่กับเมียและลูกห้าคนส่วนชีวิตราชการก็ไม่มีจุดด้อยจุดเด่นเลยกลายเป็นคนดังขึ้นมาทันทีมีความดีความชอบที่ทำให้ตำรวจทั้งกรมโล่งอก เขาได้รับรางวัลค่าหัวขุนโจรเป็นเงินถึง ห้าพัน บาทซึ่งพลพุ่มบอกว่าจะเอาไปซื้อเรือให้ทางการเพราะสภอ.บางพลีอยู่ริมคลองแท้ๆแต่ไม่มีเรือใช้ ศพของขุนโจรห้านัดจำเรียงปังมณีนอนคุดคู้อยู่ข้างคันนามือข้างหนึ่งยังจับบาเรตต้าไว้แน่นอีกมืออยู่ในท่ากำลังจะดันแมกกาซีนลูกปืนชุดใหม่เข้ามีกระสุนเหลืออยู่อีกยี่สิบสองนัดปืนพกออโตเมติกคอนลามาเก้ามิลลิเมตรเหน็บอยู่ที่เอวอีกกระบอกมีกระสุนอยู่เจ็ดนัด บนหัวมีหวีผู้หญิงเสียบอยู่หนึ่งอันพระเครื่องยี่สิบองค์ยังแขวนอยู่กับสร้อยที่คอ นี่คือจุดจบของขุนโจรนามกระเดื่องแห่งปี สองพันห้าร้อย ที่ตำรวจยกกองทัพเป็นร้อยก็ยังปราบไม่ได้แต่กลับมาพบจุดจบด้วยปืนโบราณของพลตำรวจที่ไม่รู้ว่าตัวเองกำลังต่อสู้ตัวต่อตัวกับขุนโจรห้านัดผู้เขย่ากรมตำรวจทั้งกรมจนนั่งกันไม่ติด การสิ้นสุดของขุนโจรห้านัดเสือจำเรียงปังมณีได้ทำให้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นกลายเป็นเรื่องราวที่ถูกจดจำและเล่าขานในวงการตำรวจและประชาชนทั่วไป การปล้นบ้านนางเสียมเง็กและการต่อสู้กับตำรวจหลายครั้งนั้นสร้างความหวาดกลัวและตื่นตระหนกให้กับผู้คนในยุคนั้น ไม่เพียงแต่ความโหดเหี้ยมและความแม่นยำของเสือจำเรียงเท่านั้นแต่ยังรวมถึงการที่เขาสามารถหลบหนีจากวงล้อมของตำรวจได้หลายครั้งทำให้เรื่องราวของเขากลายเป็นตำนานแห่งขุนโจรในประเทศไทย แต่ในที่สุดความยุติธรรมก็ได้ตามมาถึงเสือจำเรียงเหตุการณ์นี้ยังสะท้อนถึงความเสียสละและความกล้าหาญของตำรวจที่ต้องเผชิญกับอันตรายเพื่อรักษาความสงบสุขของประชาชนและความเชื่อมั่นในความยุติธรรมที่ยังคงเป็นหลักสำคัญในการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจจนถึงปัจจุบัน เรื่องราวของขุนโจรห้านัดไม่ได้เป็นเพียงแค่ประวัติศาสตร์ที่เล่าขานกันเท่านั้นแต่ยังเป็นเครื่องเตือนใจถึงความสำคัญของการรักษากฎหมายและความมุ่งมั่นในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจไทย หากเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ทีมงานอย่าลืมคอมเมนต์มาทักทายกันนะคะทางทีมงานปุ๊ระเบิดขวดต้องขอลาเพื่อนๆแต่เพียงเท่านี้อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยเพราะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยสวัสดีค่ะ